อืม เรื่องของฟิลเลอร์เนี่ยทางวิทยาศาสตร์ที่มาฉีดใส่ ร่างกายของผู้คนโดยเฉพาะยิ่งหน้าตาสวย ต้องการหล่อ ไอ้ตรงนี้คือวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์โดยเนื้อแท้นะมีผู้คนจะเข้าใจผิดกันว่าวิทยาศาสตร์จะช่วย ในเรื่องของธรรมชาติ ที่ไหนได้วิทยาศาสตร์มาทำลายธรรมชาติ ทีนี้เมื่อเวลาธรรมชาติถูกทำลายไปแล้ว หน้าตาที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยนะ จะเอากลับคืนมาได้ไหมเนี่ยจะใช้จะใช้ศาสตร์อะไรที่จะมาช่วยเขาได้เนี่ย มันมีศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะฮะว่า เชื่อว่ามันจะเหนือกว่าวิทยาศาสตร์ ถ้าหากว่าโดยลำพังของมนุษย์ทั่วไปก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของจิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิต แต่ศาสตร์ด้านจิตมันก็โอ้โห มันอธิบายยากและเข้าใจยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้น ก็ต้องกลับมาหาว่า ไอ้เจ้าโลกใบนี้มันมีสสารมีพลังงาน แล้วก็มีเวลา นะที่สามสิ่งนี้มันจะ cooperate กันอยู่เวลานี้นะฮะก็มานึกถึงว่า มันก็มีพลังงานเท่านั้นที่ช่วยใบหน้ากลับคืนมาได้ พลังงานที่ว่านี้ มันก็ต้องเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ทีนี้ถามว่า พลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมันคืออะไรมันอยู่ยังไงอ่ะ จึงจะช่วยได้ ก็ พลังงานบริสุทธิ์มันก็มีเป็นพลังงานที่มันมีอยู่ก่อน คุณว่าไงเดี๋ยว มันมีอยู่ก่อนก่อนที่จะเกิดสรรพสิ่งใดๆอ่ะ ในหนึ่งก็จะมีผู้คนว่าเออมันเป็นพลังงานของเดอะก็อด เออนั่นคือมีผู้คนเขาพูดถึงกัน ก็ไม่ว่าอะไรกันเอาก็อดก็ก็อดไป แต่ฝั่งเราเนี่ย มัน มันน่าจะมันจะเป็นพลังงานที่ออกมาจากตัวเราเองนี่แหละครับที่สามารถ ถอดออกมาใช้ในการที่จะ รักษาตัวเราเอง นะ ในในในรูปแบบธรรมดาธรรมชาตินะ เช่นหนึ่งในนั้นก็คือการ งับอากาศหายใจให้มีหลักเกณฑ์ให้มีวิธีการ เท่านั้นก็ทำให้ร่างกายเรารักษาตัวเองได้อย่างอย่างสมบูรณ์แบบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลับมาคำว่า พลังงานบริสุทธิ์เนี่ย นอกจากจะบอกว่ามันมีอยู่ก่อนแล้ว ยังไม่พอนะครับยังสอดแทรกอยู่กับทุกสรรพสิ่งด้วย เออสอดแทรกกับทุกสรรพสิ่ง และใครล่ะจะเป็นคนที่จะเอาพลังงานบริสุทธิ์ที่มันมีมากมายมหาศาลในชั้นบรรยากาศโลกกับ ไอ้พลังงานบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวมนุษย์เนี่ยฮะ สองสิ่งนี้ฮะมันเข้ามันจะเรเดตเข้าหากันและกัน จึงจะทำการที่จะ ทำให้ ร่างกายที่สูญเสียสมดุลไปแล้วโดยฟิลเลอร์กลับมาให้เป็นความสมดุลอีกดังเดิมได้ประมาณนี้ครับ นะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับผม